มือใหม่เข้าใจบ้านสวัสดีค่ะ มาพบกันอีกเช่นเคยนะคะ วันนี้เราจะมารู้จักกับ ห้า ไอเดียการแต่งบ้านหลังเดิม เพิ่มเติมคือดูใหม่แบบไม่ต้องทุบทิ้งกันค่ะ เพราะบ้านคือพื้นที่ส่วนตัวที่เราใช้ทั้งเพื่อการอยู่อาศัย การพักผ่อนและการทำกิจกรรมต่างๆ และเมื่อเวลาผ่านไปนานๆ การใช้งานพื้นที่ต่างๆภายในบ้านอาจจะดูเก่าลง หากใครที่กำลังมองหาวิธีการรับมือดีๆ ที่จัดเก็บกับบ้านหลังเดิมอยู่แล้วก็ วันนี้ทางเรารวบรวมทั้ง ห้า ไอเดีย แต่งบ้านหลังเดิมเพิ่มเติมคือดูเหมือนใหม่ แบบไม่ต้องทุบทิ้งมาฝากกันค่ะ เรื่องที่หนึ่งค่ะ แสงและสีมีผลต่อความรู้สึก หากคุณรู้สึกว่าบ้านที่อยู่นั้นเริ่มจะมีความจำเจ ดูจืดชืด ไม่สดใสเหมือนช่วงแรกๆที่เพิ่งย้ายเข้ามา ไม่ใช่เรื่องแปลกค่ะ เพราะเมื่ออยู่ไปนานๆ ร่างกายและความรู้สึกของคนเรามักจะคุ้นชินกับสถานที่ ลองมาเพิ่มความสดใสสร้างบรรยากาศบ้านหลังเดิมให้ดูเหมือนใหม่กันด้วยเทคนิคการเลือกแสงไฟกันดีกว่าค่ะ โดยคุณสามารถเพิ่มลูกเล่นได้ตั้งแต่การเดินสายไฟ แอล อี ดี แบบซ่อนไว้ตามฝ้า เพดาน หรือหลังกรอบรูป ทำให้บ้านดูสว่างและแปลกตาได้ เรื่องที่สอง แต่งพื้นและผนังด้วยวัสดุตกแต่งที่มีผิวสัมผัสน่าสนใจ การเลือกตกแต่งบ้านหลังเดิมด้วยวัสดุที่มีผิวสัมผัสแปลกใหม่ แล้วนำไปตกแต่งในพื้นที่ที่มองเห็นเป็นภาพใหญ่ เช่น ผนังวอลเปเปอร์ที่ทาด้วยสีทาผนังแบบกลิตเตอร์ หรือจะเลือกเป็นการตกแต่งพื้นด้วยไม้แบบการวางสายสลับที่นอกจากจะได้ลวดลายใหม่แล้วยังสามารถคุมโทนสีพื้นห้องให้ดูกลมกลืนได้ด้วยค่ะ เรื่องที่สาม เปลี่ยนอารมณ์ได้ตามใจชอบด้วยผ้าม่าน ไม่ใช่แค่ผนังหรือพื้น แต่ยังรวมไปถึงผ้าม่าน ที่หากได้ความรู้สึกใหม่ๆให้กับบ้าน อาจจะเลือกเปลี่ยนสีและผิวสัมผัสของผ้าม่าน หากต้องการให้บ้านดูสว่างปลอดโปร่ง อาจจะเลือกเป็นผ้าม่านสีครีมที่ทอด้วยเส้นใยโปร่งแสง ที่นอกจากจะช่วยพรางสายตาและเพิ่มความเป็นส่วนตัวจากภายนอกบ้านแล้ว ยังจะทำให้บรรยากาศแสงภายในบ้านดูนุ่มนวลสบายตา แต่หากต้องการให้บรรยากาศบ้านดูมีระดับขึ้นมาอีกนิด สามารถเลือกใช้เป็นผ้ากำมะหยี่ที่มีผิวสัมผัสนุ่มนวล ให้ความรู้สึกหรูหรา มาพร้อมคุณสมบัติการทิ้งตัวดี กันแสงได้ด้วยนะคะ เรื่องที่สี่ ต่อเติมพื้นกลางแจ้ง เติมเต็มการพักผ่อน นอกจากพื้นที่ภายในบ้านที่สามารถเปลี่ยนแปลงทำให้เหมือนใหม่ได้แล้ว หากบ้านใครยังพอมีพื้นที่รอบๆบ้าน เหลืออยู่มากพอที่จะต่อเติมทำเป็นพื้นที่สำหรับนั่งเล่นหรือรับแขกแล้วล่ะก็ แนะนำให้ลองสร้างพื้นที่นั่งเล่นห รือมุมจิบชา นั่งกินหมูกระทะชิลๆก็ได้ค่ะ โดยอาจจะตกแต่งด้วยชุดโต๊ะไม้ แล้วเจาะรูตรงกลางโต๊ะ เพื่อปลูกต้นไม้เพิ่มเป็นลูกเล่น หรือจะเลือกเป็นเซตโต๊ะเก้าอี้สไตล์ที่แมทกับบ้าน เพื่อความลงตัวสุดๆ แต่สิ่งที่สำคัญคือการต่อเติมกันสาด หรือการทำหลังคายื่นออกมา เพื่อที่จะทำให้พื้นที่บริเวณนี้สามารถใช้งานได้ตลอดเวลา ไม่ว่าฝนจะตกหรือแดดจะออกค่ะ เรื่องที่ห้า เพิ่มเติมความสดชื่นคืนความสดใสด้วยต้นไม้สีเขียว ลดทอนความแข็งของเฟอร์นิเจอร์ และความน่าเบื่อจากบรรยากาศเดิมๆภายในบ้าน ด้วยความสดชื่นจากสีสันของต้นไม้และดอกไม้ โดยเลือกสไตล์การตกแต่งได้หลายรูปแบบ ตั้งแต่กระถางตั้งพื้นแบบธรรมดา จนไปถึงดอกไม้ประดับแบบแขวน โดยบริเวณที่เหมาะสมกับการตกแต่งด้วยต้นไม้มีตั้งแต่ประตูทางเข้าบ้าน ห้องนั่งเล่น โต๊ะรับประทานอาหาร สวนพันธุ์ของต้นไม้และดอกไม้ ที่มีให้เลือกทั้งเล็กและใหญ่ตามความชอบค่ะ ดังนั้นการแต่งบ้านไม่จำเป็นต้องทุบทิ้ง ไม่จำเป็นต้องรื้อทำใหม่ทั้งหมด แต่คุณสามารถเลือกการแต่งบ้านหลังเดิมให้ดูใหม่ขึ้นอีกครั้ง จากการสร้างบรรยากาศด้วยแสง การเลือกเปลี่ยนวัสดุแต่ง และการต่อเติมเล็กๆน้อยๆ เพียงแค่นี้คุณก็จะมีบ้านหลังเดิมท่ามกลางบรรยากาศใหม่ๆ ทั้งสวยงามและประหยัดงบในกระเป๋าได้ ไม่ต้องเสียเงินเสียเวลารื้อทำใหม่อีกด้วยค่ะ หากเพื่อนๆเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ ช่วยกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตาม เพื่อที่เราจะได้มาอัปเดตข้อมูลที่น่าสนใจให้ได้รับชมกันอีก และหากมีความคิดเห็นเพิ่มเติมสามารถคอมเมนต์ได้ด้านล่างของคลิปได้เลยค่ะ สำหรับคลิปหน้าจะเป็นข้อมูลเกี่ยวกับเรื่องใดอย่าลืมกดติดตามกันนะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ